บอกว่าเป็นรัฐตะปักเศษสีเล่นเฟสอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟส,เเฟสมาพอดีเจอพี่คนหนึ่งก็เ,เป็นโรคปอดระยะสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยิตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ ตัดสินใจไปเลยสวัสดีครับผมชื่อวิรัติรักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแ่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนก้อนเหมือนชี้กระต่ายก้อนก้อนก็เป็ดๆงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินสุราเนี่ยวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆเลยครับแดงติดคอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิซดวงตอนนั้นท้องที่ท้องอืด่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้อักเสบแก้ลิซดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็กโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจจำอีกทีนึงไปถึงบ้านหมอก็ให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอหมอหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอกอเอ็อกอ in in เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครเลยครับ คิดว่าจะรอดหรือเปล่านะเนอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวแล้วกภ็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะคอยตายคิดจนสว่างคนระับวันนั้นกลับไปจากหาหมอาบอบอกว่าเป็นรัตตปักเสพสีเล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง ก็เ,เป็นโรคปอดระยะสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพลตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเราลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มังกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เหละครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่59ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา67-68แแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวนันนี้ขอบคุณโคดิตินมากๆเลยครับ